Like alien technology.
โอเค อันนี้ใครรู้คอมเมนต์ไม่พอนะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ไม่พอนะครับ อิหยังเดสกะ อืมกำลังกินผักบุ้งเลย ดูซิจะตกใจไหม กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาสและก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ กับช่วง Black Magic The Gree นะครับ เรื่องผีเราก็ทำแล้ว เรื่องตลกเราก็ทำแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูเรื่องที่เราไม่เข้าใจดีกว่า นี่มันมายากลชัดๆ หรือว่ามันเป็นเหตุการณ์อะไรที่เราไม่เข้าใจ มันจะเป็นยังไงนะครับไป เออ มันไม่ตกใจจริงๆด้วยวะอืม มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนจะเป็นผลไม้อะไรบางอย่าง แล้วเอาไม้ขีด อืม โอเค ใครอธิบายได้ ใครรู้คอมเมนต์นะครับ โอ้ มันให้ความร้อนเหรอ ไม่น่าจะใช่ มันน่าจะใช่ ก๊าซให้แก๊สอะไรบางอย่าง ไม่สีฟองก็ไม่ขึ้น มาคลิปแรกผมก็งงแล้ว ผมเชื่อว่า น้อยคนรู้อะว่ามันเกิดอะไรขึ้น Kinetic Rain อืม Kinetic อืม มันคล้ายๆกับแม่เหล็กหรือเปล่าไม่รู้ ไม่มีเสียงด้วย อ๋อ ดูจากคนที่เดินข้างหลังนะครับ น่าจะเป็นคลิปที่ รีเอานะครับ ความเร็วน่าจะคูณสามคูณสี่อะไรประมาณนี้ ใครทักมาว่าเออช่าง ผมคิดออกอย่างหนึ่ง โอเคสวยว่ะ แต่ก็น่ากลัว เออมันจะมีคลื่นถี่เสียง กับหยดน้ำนะครับ ซึ่งเขาจะหยดมาเป็นจังหวะให้เข้ากับคลื่นความถี่ แล้วมันก็จะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วถ้ามันมีแบบโปรแกรมนะครับ หรือว่าชุดชุดคำสั่ง ที่ทำ ไม่แน่ใจ แต่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ใครรู้คอมเมนต์นะครับ อ๋อคลิปนี้มีอ๋อ อ๋ออันนี้ปกติ โอเค น้ำมันไหลตามเส้นใยลงไปเฉยๆอ่าอันนี้ปกติไม่มีอะไร แต่มันดูเหมือนจะกลายเป็นแท่งน้ำแข็ง อืม ความจริงแล้วน้ำมันแค่ไหลนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนี่ยกูเป็นโปเตโต้เลยเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้จะอธิบายยังไง
อืม ทาข้อไก่ด้วยสีดำนะครับ แล้วมันก็ล่องหนหรือหายไปเลย เออ อันนี้ผมไม่รู้ละ ปรากฏการหลอกตาเหรอ เดี๋ยว ไม่น่าจะใช่นะ มันน่าจะเป็นเส้นเอ็นมากกว่า แล้วเขาไปทำความสะอาดหรือเปล่า หรือ เฮ้ย หยุดดีดตีน ไอ้นี่ก็ดีดตีนเลย ใครรู้คอมเมนต์เนี่ย โอเค ชื่อคลิป
Do it real slow.
โอเค ทำช้าๆด้วย
Wait, wait,
ผมคิดออกได้อย่างหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าทฤษฎีนี้มันจะถูกหรือเปล่า โอ้ยน้ำตาไหล พ่อแกล้งหรือเปล่า อ่ะ แต่ไอที่ผมคิดนะคือไฟฟ้าสถิต แต่มันจะใช่หรือเปล่าวะ ตามชื่อคลิปนะครับ ใครรู้คอมเมนต์ <laughs> เอ่อ มันแกว่งเอง อืม ไม่เห็นมีอะไรแปลก บ้านผมของแกว่งเองมีเยอะแยะ Only appear on Sunday โอเค มันจะเกิดขึ้นเวลาที่มีแสงแดด อ๋อ ผมรู้ละ ผมจำไม่ได้นะ เขาเรียกว่าอะไร อ่า เวลากระจกมันรวมแสงอ่ะ อ่า แว่นขยาย เอ่อ กระจกที่มีน้ำมันรวมแสงเสร็จปุ๊บ มันส่องแสงออกไปแล้วมัน มันเกิดแรงผลักหรือเปล่าวะ ตามชื่อคลิป อ่ะ โอเค ผมไม่พูดละ ไป <laughs> ต่อ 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 อืม ธรรมชาติคือ Black Magic the Fuckery นะครับ ฟ้าผ่าจากข้างล่าง อืม อ่า ตอนอยู่บ้านนะครับ สมัยตอนเด็กๆเลย ก็เคยมีแบบตำนงตำนานอะไรแบบนี้เลยนะ ฟ้ามันไม่ได้ผ่ามาจากข้างบน ไม่ ปกติมันผ่าจากข้างบนแหละ แต่อันนี้คือมันแปลกไง มันผ่าจากข้างล่าง แล้วขึ้นไปข้างบน อืม อันนี้น่าจะเกี่ยวกับพวกไอออนในอากาศนะครับ ที่ทำให้ฟ้าร้อง ฟ้าผ่าเนี่ยเกี่ยวกับประจุไฟฟ้าทั้งนั้นเลย เวลามีพายุเวลาฝนตก ใครรู้ผม <laughs> ไหนว่าจะไม่พูดวะ Burning Rock อืม โอเค ผมคิดได้สองอย่าง ไม่ใช่ละ ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดละ อืม คิดไม่ออกแล้วให้อันนี้ อันนี้ไม่รู้เลย ไม่มีเบาะแสเลย อ่า อ่า เหมือน อ่า อันนี้เหมือนที่ผมคิดอันแรก เอ๊ะแต่ไม่ไม่ใช่เขาเขาถือหินเปล่าๆไม่ใช่เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อโอเค มันมีเหล็ก มันมีเหล็ก มันมีเหล็กทาบหินอยู่ เอ่อท่านผู้ชมเคยเห็นไหมเวลาคนออกเหล็ก เอ่อหลายๆคนอาจจะไม่ไม่รู้นะครับออกเหล็กคืออะไรก็ประมาณว่าทำให้เหล็กมันเชื่อมกัน แล้วทีนี้ไอหิน พวกนี้อาจจะมีโลหะนะครับที่เป็นเหล็กอยู่ แล้วใช้หลักการเดียวกันกับการออกเหล็ก มันก็จะ spark แบบนี้แหละ อ่ะ อ่ะเท่าที่ความรู้ วิศวะปีสองที่ผมมีนะ โอเคประทัด เอ้ยดูได้ไหมนี่ โอเคดูได้ดูได้ดูได้ไม่เป็นไร อ่า เอ่อลุงแกแดกประทัดนะครับ ไม่ใช่ภูเขา แต่มันคือก้อนเมฆ แล้วมึงจะพลิกกล้องทำไมนี่ โอเค มองว่าเป็นภูเขาก็ได้นะแต่ แต่มันคือก้อนเมฆ
This is next level
อืม อ๋อ
A I voice. It's literally
โอเค
turning itself in the pan.
โอเค นี่คือไส้กรอกนะครับที่จะพลิกตัวเองเรื่อยๆจนจะสุกจนกว่าจะสุกเอ้ย มันมีด้วยหรือวะเนี่ย How พะนะ
I think there's something wrong with my room.
เออผมคิดว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติในห้อง โอเคมัน black magic นะครับ
I mean, what?
อ่า มันคืออีหยังเดสกะ ผมว่าไม่ใช่แอปเปิลของจริงด้วยซ้ำ เดี๋ยวเขาใส่เสื้อนาซานะ ไม่ใช่สิอะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย อันนี้ถ้าใส่ซาวผีนี่น่ากลัวแล้วนะ อ้าว สรุปของจริงใช่ไหมเนี่ย ใครอธิบายได้นะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงตกลงชื่อคลิปกูจะเอาชื่ออะไรดีวะเนี่ย อ๋อ โอเคผมคิดได้อย่างเดียว คือเขาเอาตัวเข้าไปอยู่ในโต๊ะ แล้วข้างบนก็เป็นหุ่นอยู่ เชี่ยน่ากลัว ข้างบนก็เป็นหุ่นอยู่แล้วนะครับส่วนเขาน่าจะเอาตัวยัดเข้าไปในโต๊ะ หรือเปล่า อ่า ใครรู้คอมเมนต์โอเคชื่อคลิปชื่อนี้แหละเอ่อบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจแต่ผมเคยดูแล้วล่ะคืออ่าอ่าดูก่อน อืม คนปีนเขาต้องใช้เชือกนะครับส่วนพระท่านนี่ชิว รู้รู้มุมรู้เหลี่ยมด้วย ว่าจะเดินตรงไหนรู้เหลี่ยมรู้มุม อ่า แล้วก็ไปเรื่อยๆ ผมก็ว่าท่านก็ชิวแหละ ยังไงก็เดินได้ เกิดอีหยังสิ เคสอ้าวมีเสียงไหมเอามีอยู่ เหมือนทรายดูด อ่าหย่อนหินลงไป อืม อันนี้ผมว่าน่าจะมีหลุมอยู่ข้างล่างนี่ครับอยู่ตรงพื้นแข็งๆแล้วมันก็พ่นก๊าซพ่นแก๊สพ่นลมพ่น อะไรออกมา มันทำให้ทรายทรายมันปุดปุดปุดนี่ครับเสร็จปุ๊บพอเอาเราเราเอาของไปหย่อนมันก็จะร่วงลงไปข้างล่างอ่า อันนี้ จากจากสมองอันน้อยนิดของผมคุณเป็นคนเดียวที่ จะได้ยินที่คุณอ่านเหรอ อ๋ออ๋อผมเคยฟังแล้วอ๋ออ๋ออ๋อโทษทีโทษทีเอาใหม่ใหม่ มี Green Needle กับ Brainstorm นะครับท่านผู้ชมได้ยินอะไรอ่าโอเค ผมได้ยิน Green Needle นะ ทั้งทั้งที่ผมอ่าน Brainstorm อยู่เอาใหม่ ผมได้ยิน Green Needle อยู่ดี ท่านผู้ชมได้ยิน หรือว่าอ่านอะไรอยู่นะครับถ้าอ่าน Brainstorm แล้วได้ยิน Green Needle เหมือนผมเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้นะแต่ผม นั่นแหละผมอ่าน Brainstorm แต่ผมได้ยินว่า Green Noodle เพราะฉะนั้นอีกสักอัน Alien Tech Magic อ่าเทคโนโลยีของเอเลี่ยน
Ladies and gentlemen, this is the one right here. This is the one that absolutely destroyed my brain. This is a really cool three D printed illusion, and even though we printed it, I still have a hard time understanding exactly what's happening here.
อื ม
It looks <laughs> like the top is going into nowhere and the bottom is also going into nowhere.
โอเคอันนี้งงของจริงแล้ว สมควรที่เป็น คลิปปิดท้าย
Really hard to grasp what's going on. Let me take it apart and show you. Take the top off. So on the base, there's a bearing down there. But what makes it look like it goes up and down is this part here. This also has a bearing inside of it. Now from here, it's quite obvious.
อ๋อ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 เดี๋ยว
As soon as you put everything back together,
โอเค
it looks like alien technology.
โอเค ผม get ละผม
Like this video and follow for more cool stuff.
get ละ ผม get ละ ผม get แต่ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง potato มาอีกแล้วนี่ครับ อืม อธิบายไงดีวะ แต่มัน get อยู่ในหัวเอาโอ้ my อีกสักทีอะ
What's happening here? It looks <laughs> like the top is going into nowhere and the bottom is also going into nowhere. It's really hard to grasp what's going on. Let me take it apart and show you. Take the top off. So on the base, there's a bearing down there. But what makes it look like it goes up and down is this part here. This also has a bearing inside of it. Now from here, it's quite obvious.
อืมมันหมุน
As soon as you put everything back together, it looks like alien technology.
มันหมุน มัน หมุน โอเค อันนี้ใครรู้คอมเมนต์ไม่พอนะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ไม่พอนะครับ อิหยังเดสกา ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เจ๊